สัญญาจากใจของ Charles Hoskinson เขารับปากกับสาวกเอาไว้ว่า ถ้า Ecosystem ตัวใหม่ของเขานะครับ เขาจะผลักดันให้ราคาของเหรียญ ADA Coin จะ moon ไปด้วยกัน หรือราคาไปถึงดวงดาวด้วย ฉะนั้นเนื้อหานี้เป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากวันนี้ Charles Hoskinson ก็ได้สัญญากับบรรดาสาวกของ ADA นะครับว่าเขาจะพา Cardano หรือ ADA นะครับ คนที่ถือเหรียญอยู่ ราคาจะไปถึงดวงดาว มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในระบบ Ecosystem ใหม่ที่เขากำลังนำเสนออยู่นี้ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวข่าวด้วยกัน ตัวข่าวนะครับ เขาบอกว่า Charles Hoskinson ซี อี โอ ของ Input Output ฮ่องกงนะครับ ได้ออกมาเผยถึงระบบ Ecosystem ของเหรียญที่กำลังสรรสร้างผ่าน Twitter นะครับ โดยภาพดังกล่าวนะครับ แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของ Cardano ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา ฉะนั้นปัจจุบันนะครับ บล็อกเชนแบบ Proof of Stake กำลังก้าวหน้าไปไกลอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านของ เอ็น เอฟ นะครับ โดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ได้มี เอ็น เอฟ ที่ถูกเปิดตัวบนเครือข่ายของ Cardano ที่มีชื่อว่า Cardanotis นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับ โดยนายแพทริกนะครับ ทูเดอร์ หรือผู้ก่อตั้ง Nef Marker นะครับ ได้ออกมากล่าวสัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์ของ Hasoshi นะครับ การออก เอ็น เอฟ บน Ethereum เขาบอกว่าการออก เอ็น เอฟ บน Ethereum เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย เนื่องจากต้นทุนสูงมาก ทางแพทริกนะครับ เขาก็บอกว่ามันคือสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับ กับสิ่งที่คุณคาดหวังว่าต้องการกระจายอำนาจนะครับ หรือก็ต้องการกระจายระบบ Ecosystem แบบ Decentralized นั่นเอง ในระหว่างนี้นะครับ Cardano ได้อนุญาตให้ผู้สร้าง Collection เอ็น เอฟ เนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ทำให้มันเป็นระบบที่มีความเป็น Decentralized สูงมากอีกแห่งหนึ่ง ฉะนั้นระบบ เอ็น เอฟ ที่ผมบอกไว้หลายคลิปแล้วว่าจะนำเงินมหาศาลเข้ามาใน Ecosystem นะครับ หรือว่าระบบนิเวศของ Cardano ฉะนั้นถ้า เอ็น เอฟ นะครับ ดีขึ้นและพัฒนาขึ้นมากเท่าไหร่ มากเท่าไหร่ ฉะนั้นราคาของเหรียญก็จะขึ้นไปตามอุตสาหกรรมของ เอ็น เอฟ นั่นเอง ต่อมานะครับ เรื่องนี้นะครับส่งผลไปถึง Ethereum ด้วย เอาอีกแล้ว Cardano ท้าชน Ethereum นะครับ เขาบอกงี้ว่าหากเรานำเอาแอปที่ทำงานบน Cardano ในปัจจุบันไปเทียบกับ Ethereum นั้นพบว่ายังห่างชั้นกันมาก ซึ่งแอปตัวที่เด่นนะครับ บนระบบของ Ethereum นั้นคือ เป็น Uniswap นะครับ แม้ว่า Cardano จะมีเหรียญที่ใช้ระบบ Proof of Stake ที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ แต่มันก็ยังรองรับระบบ Smart Contract ได้นะครับ อย่างไรก็ตามทีมงาน Cardano นั้นกำลังเร่งเพื่อผลักดันระบบ Smart Contract ของพวกเขาให้เปิดตัวให้ทันภายในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ซึ่งเราต้องดูต่อไปว่า Smart Contract มันจะเป็นตัวก้าวแรกที่จะทำให้ Cardano ขึ้นไปเทียบกับ Ethereum ได้มาก หรือได้บ้าง บางแง่มุม บางประเด็นหรือเปล่า ที่จะสามารถแย่งเอาเงินนะครับ หรือว่ากระแสเงินสดส่วนหนึ่งของ Ethereum มาให้ได้นะครับ คือการที่จะจะแบ่งฐานลูกค้านั่นเอง Cardano จะทำได้หรือไม่ ถ้าทำได้จริง ราคาของ ADA Coin นะครับ จะสูงลิบลิ่วเลยนะครับ ลิบลิ่วและราคาเนี่ยจะไปถึงดวงจันทร์ด้วยนะครับ ไปถึงดวงดาวด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ทางชาวได้รับปากกับท่านไว้แล้วนะครับ ว่าเขาจะพาเหรียญของ ADA ไปถึงดวงดาวด้วยกัน ซึ่งในรอบ สิบสอง กันยายนนี้ ราคาจะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้หรือไม่ ถ้าถึงได้กดหนึ่งนะครับ ถึงไม่ได้กดสอง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราจะพัฒนาคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดอะไรไป ก็ขออภัยด้วย และสุดท้ายนี้นะครับ ก็เราอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ติดตามเรา เรามีสี่ช่องทาง คือ Blockdit Facebook YouTube หลายกลุ่ม โดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เข้ามาได้เลย ก็เข้ามาคุยกับเพื่อน หรือหาที่ปรึกษาก็ได้ เพื่อจะเพิ่มความรู้นะครับ และก็ทำให้พอร์ตการลงทุนของท่านเติบโตไปด้วยกัน และเรามีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ ชื่อกลุ่ม Signal กลุ่ม Signal นี้จะช่วยท่านนะครับ ในการตัดสินใจ ซื้อขายรายวัน ตลาด spot ตลาด future มีหมด เขาจะวิเคราะห์มาเป็นกราฟนะครับ แล้วก็เป็นตัวอักษรเพื่อให้ท่านตัดสินใจว่าจะเข้าซื้อเข้าขายรายวันที่คุ้มทุนเท่าไหร่นะครับ และมีความเสี่ยงเท่าไหร่ แล้วนั้นท่านต้องไปเข้าในกลุ่ม Signal ฉะนั้นเดี๋ยวผมนะครับ แนะนำให้ท่านเนี่ยทักไปที่เพจนะครับ แล้วผมจะส่งกลุ่ม Signal หรือว่ากลุ่มของอ่ากลุ่ม Cryptocurrency Community ให้นะครับ แล้วแต่ว่าอยากจะดูกลุ่มไหน หรืออยากจะเข้าทั้งสองกลุ่มก็ได้นะครับ โดยเฉพาะ Signal เนี่ยในเดือนนี้ก็ฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ รีบเข้าเดี๋ยวก่อนไม่ได้เข้านะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่จะขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์สองตัวหรือสามตัวด้วยกัน หนึ่งก็คือ Signal แหละนะครับ สองก็คือ Onson นะครับ สามก็คือ Copycat นะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยท่านนะในการลงทุน ถ้าเกิดลงทุนกับกับ Copycat ก็จะได้ด้วยนะครับ เราก็ Onson แล้วก็ทาง Signal นะครับ ก็จะช่วยท่านนะครับในการหารายได้เพิ่มนะครับในช่วงโควิดนี้ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ฝากทุกท่านและฝากท่านทุกคนนะครับ ที่จะติดตามกัน และสุดท้ายนี้นะครับ เราก็หวัง Cardano หรือ ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และสุดท้ายนะครับ เราก็หวังว่าพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลย และ คิว อาร์ code ตรงนี้